เคล็ดวิชา การปักกลดตามตำรับวิชากรุงศรีอยุธยา บุคคลมีสมาธิยังไม่กล้าแข็งพอจะเป็นพระหรือคฤหัสถ์ เวลาออกรุกขมูลหาความสงบวิเวกไปตามป่าเขาลำเนาไพร ก็จะพากันไปเป็นหมู่คณะ เพราะถือตามคติโบราณที่ว่า หนึ่งคนหัวหาย สองคนเพื่อนตาย สามคนอยู่สบาย หากท่านมีสมาธิที่แก่กล้าแล้ว และมั่นใจในตนเองได้ถวายชีวิตร่างกายให้แก่พระพุทธศาสนาแล้ว มีใจเด็ดเดี่ยวก็จะออกสัญจรจาริกธุดงค์เพียงลำพังองค์เดียว ในการออกธุดงค์นั้นทั้งพระภิกษุหรือคฤหัสถ์ก็จะมีข้อแนะนำดังนี้ สำหรับพระสงฆ์นั้นให้ขอนิสัยออกธุดงค์ปรงอาบัติเสียก่อน สำหรับฤาษีนักพรตญาติโยมบุคคลทั่วไป ให้สมาทานศีลของตนเองต่อหน้าพระประธานก็พอ การเตรียมตัว ถ้าเป็นพระสงฆ์ก็ต้องเตรียมเครื่องบริขาร เตรียมผ้าสามผืน ได้แก่จีวรสังฆาติ สบงกลดบาตร ถุงย่ามใส่บาตร กาน้ำ ไม้ขีด ไฟฉาย สายกลดสามสาย ไม้หลักตอกลงดิน สำหรับผูกสายกลด มีดโต้สั้น ส่วนบุคคลอื่นๆให้หาของที่จำเป็นในการเดินทาง ขอนิสัยออกธุดงค์ เป็นการกำหนดสถานที่ปลายทางที่จะไป ก่อนที่จะไปนั้น ก็ขอให้ไปบอกกล่าวครูอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ ถ้าเป็นพระสงฆ์ก็ต้องไปบอกกล่าวพระอุปัชฌาย์ครูอาจารย์ แล้วก็ไปสมาทานต่อหน้าท่าน ถ้าไม่มีบุคคลเหล่านั้นให้ท่านไปสมาทานกับพระประธานในโบสถ์ สำหรับพระสงฆ์จะต้องไปปรงอาบัติก่อน สำหรับคฤหัสถ์จะต้องไปสมาทานศีลห้าหรือศีลแปด ตามแต่ประสงค์ของการปฏิบัติต่อหน้าพระประธาน การขอขึ้นธุดงค์ ลำดับต่อมาให้สมาทานออกธุดงค์ ใช้ได้ทั้งพระสงฆ์และคฤหัสถ์ ให้ว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าสามจบ จากนั้นกล่าวคำว่า อัฏฐอัตโถลุกขโมเล ปฏิเสนาสนานะอัฏฐลุกขโมเล ปฏิเสนาสนา ปฏิคันหาตุบินทปาโต ลุกขโมเล ปฏิเสนาสนัง นะคันหาตุ ทุติยัมปิอัฏฐอัตโถลุกขโมเล ปฏิเสนาสนานะอัฏฐลุกขโมเล ปฏิเสนาสนา ปฏิคันหาตุบินทปาโต ลุกขโมเล ปฏิเสนาสนัง นะคันหาตุ ตติยัมปิอัฏฐอัตโถลุกขโมเล ปฏิเสนาสนานะ อัฏฐลุกขโมเล ปฏิเสนาสนา ปฏิคันหาตุบินทปาโตลุกขโมเล ปฏิเสนาสนังนะคันหาตุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบ จากนั้นอธิษฐานว่าท่านจะไปที่ไหน เป็นการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนต่อหน้าพระรัตนตรัย ต่อหน้าพระประธาน ต่อหน้าครูบาอาจารย์ สมทานธุดงค์สำหรับพระสงฆ์เท่านั้น การถือธุดงค์นี้สำเร็จด้วยการสมทานด้วยการอธิษฐานใจ หรือเปล่งวาจากล่าวคำสมทาน ข้อวัดปฏิบัติ ธุดงค์นั้นมี สิบสาม ข้อ โดยมากพระภิกษุที่จะออกสัญจรจาริกธุดงค์จะเลือกสมทานเพียง สองถึงสาม ข้อเท่านั้น คือ สมทานจีวรสามผืน สมทานเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร และสมทานฉันในบาตรเป็นวัตร ลำดับต่อมาพระสงฆ์ให้กล่าวคำสมทานต่อหน้าพระปฏิมาพระประธานในพระอุโบสถ ดังนี้ สมทานจีวรสามผืนว่า จตุถจีวรังปฏิขิปามิ เตจิวลิกังคังสมาธิยามิ เรางดจีวรผืนที่สี่เสีย สมทานองค์ผู้ถือไตรจีวรเป็นวัตร ประโยชน์ของการใช้จีวรสามผืนมีแปดประการคือ หนึ่ง ย่อมเป็นผู้สันโดษด้วยจีวร แต่พอรักษากายด้วยความสันโดษนั้น สอง มีกิจที่พึงปรารภน้อย สาม เลิกการสะสมผ้า สี่ ทำประพฤติเป็นคนเบาดี ห้า ละความโลภในอดิเรกจีวร หก ทำความพอใจในผ้าที่เป็นกัปปิยะ เจ็ด มีความประพฤติขัดเกลากิเลส แปด มีความมักน้อย สมาทานบิณฑบาตเป็นวัตรว่า อติเรกลาภัง ปฏิขิปามิ บิณฑปาทิกังคัง สมาธิยามิ เรางดอดิเรกลาภเสียสมาทานองค์ของผู้ถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ประโยชน์แห่งการบิณฑบาตเป็นวัตรมีสิบห้าประการดังนี้ หนึ่ง มีความประพฤติสมควรแก่นิสัย สอง ตั้งอยู่ในอริยวงศ์ สาม เป็นผู้มีความไม่เกาะเกี่ยวกับผู้อื่น สี่ มีปัจจัยหาง่ายหาโทษมิได้ ห้า ไม่มีความเกลียดค้าน หก มีอาชีพบริสุทธิ์ เจ็ด บำเพ็ญเสขิยปฏิบัติ แปด ไม่ต้องเลี้ยงผู้อื่น เก้า ทำความอนุเคราะห์ผู้อื่น สิบ ละความมานะได้ สิบเอ็ด ป้องกันการติดรถได้ สิบสอง ไม่ต้องอาบัติเพราะ คณโภชนสิกขาบท สิบสาม มีความประพฤติสมควรแก่ธรรม สิบสี่ สัมมาปฏิบัติเพิ่มพูน สิบห้า อนุเคราะห์ชุมชนผู้เกิดภายหลัง สมาทานฉันอาหารในบาตรเป็นวัตรว่า ทุติยภาชนังปฏิขิปามิปัตตบิณฑิกังคังสมาธิยามิ เรางดภาชนะที่สองสมาทานองค์แห่งภิกษุผู้มีการฉันก่อนข้าวในบาตรเป็นปกติ ประโยชน์ของการฉันอาหารในบาตรมีหกข้อ หนึ่ง บรรเทาในการติดรสอาหารต่างๆได้ สอง ละความจะกะได้ สาม มุ่งแต่ประโยชน์ในอาหาร สี่ ไม่ต้องลำบากในการรักษาภาชนะ ห้า ไม่เป็นผู้สอดส่ายบริโภค หก มีความประพฤติสมควรแก่ธรรม สันโดษมักน้อย ลำดับต่อไปเป็นคำแนะนำสำหรับพระภิกษุและบุคคลทั่วไป ให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้อย่างเคร่งครัด วัดเมื่อออกเดินธุดงค์ การถือกลด แบกกลดให้ว่านะโมสามจบแล้วกล่าวคำว่า อิมังฉัตตังธาตุมัตถกังปฏิคันหามิสามจบ ถือไม้เท้าให้ว่าอิมังอภยทันทัง ธาตุมัตตกังปฏิคันหามิสามจบ วัดปฏิบัติเมื่อเดินถึงชายป่า ก่อนจะเข้าป่า ระหว่างที่เราสะพายบาตรและแบกกลดมาถึงชายป่าให้สวดคาถานี้ว่า ปณิธานโตปทายาตถาคตัสสะทัสสะปารมีโยทัสสะอุปารมีโย ทัสสะปรมัตถปารมีโยปัญจมหาปริจาเคติโสจริยาปาจิมาภเว กาปาวิกันตังชาติงอภินาคมนังปทานจริยังโพธิปัลลังเก มาลวิชยังสาพัญญาตายานาปฏิเวทังนวโลกุตละธรรมเมหิสัพเพปิเมพุทธคุเนอาวาชิตวาเวสาลิยาติสุปาการันตเรสุ ติยามรัตติงปริตังกโรน เตอายัสสมาอานันทัตเถโรวิยาการุญญจิตตังอุปัฏฐเปตวะโกติสตสหัสเสสุจักกวาเลสุ เทวตายาสานัมปฏิคันหันติยัญจะ เวสาลิยัมปุเรโลคามนุสสทุพพิคะ สัมภูตันติวิธัมบยังขีปมันตละทาเป สิปริตันตัมพนามเห กรณียมาตกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสาโก ปุโสจะสุหุสุจะสุวโจจะสมุทุอนาติมานิสันตุสโกจะสุภโลจะอัปปกิจโจ จะสันละหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคัปโภกุเลสุอนันุคิโต นาจกุตังสมาจเลกินติเยนวินยูปะเลอุปวะ เทยงสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานาภูตาติทัสสะ วาทาวลาวาอนวเสสาดีกาวาเยมหันตาวามาจิมาลาสกาอนุกทูลา เทธาวาเยจะอธิธาเยจะทุเลวสันติอวิทุเลภูตาวาสัมภเวสีวา สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโลปลังนิกุเพทนาติมันเยทคาทจินังกินจิ พยาโลสนาปฏิขสัญญานาญมัญญาสตุกมิเชยมาตายาธานิยังพุทธังอายุสา เอกภูตมนุลักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโล กาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจะอสัมภาตังอเวลัง อสปาตังติทินจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติง อธิเถยพัมมเมตังวิหาลังอิธมาหุติทินจะอนุปคัมมสีลวาทัสเนนะสามปานโน กาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุคัปปะเสยังปุณเรติติ เมื่อสวดจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เข้าป่า และก็ให้หาที่ปักกลด เมื่อคลายกลดออกจากมัดให้ว่าคาถานี้ อิมังโลปังสถายะว่าไปจนกว่าจะคลายกลดเสร็จ ปักเสากลดลงดิน ให้ว่าคาถานี้ อะทะอัตโถแม่ธรณีอนัตตาอิเมธานัง นะขยะวะลัง ผูกสายกลด สายเอกทางทิศเหนือก่อนให้ว่า แม่ธรณีอนัตตาโสภาขยะวะรัง ผูกสายกลดสายโท ว่าคาถาว่าทุติยัมปิแม่ธรณีอนัตตา นะขยะขยะขยะวะลังสังมิ ผูกสายกลดสายที่สามว่า ตติยัมปิมะยังพันเตสังโฆอโปทยามิขยะขยะขยะ เมื่อปักกลดและผูกสายกลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เดินรอบเวียนขวาสามรอบ ขณะเดินรอบกลดให้สวดคาถาพระอรหันต์แปดทิศดังนี้ พุทโธจะมาชิโมเสโตสาลีปุตโตจะทากิเนปัจฉิเมปิจาอานันโทอุตเล โมคคัลลานะโกโกนทัญโยปุลภาเคจะพายาเพจะขวัมปติ อุปาลีหรติธาเนอาคเนยจักัสสโพลาหุโลเจวะอีสาเนสัพเพเตพุทธมังคลายโยยัตตวาปูชิโตโลเกนิ ทุกโขนิลุปัตถโวมหาเทโวมหาเตโสชยโสทีภวันตุเม ให้เดินท่องคาถานี้จำนวนสามรอบ หลังจากสวดพระอรหันต์แปดทิศแล้วจะสามารถคุ้มป้องกันเหตุร้ายได้ทุกประการ สวดจบแล้วให้สวดคาถาพระพุทธเจ้าสิบทิศดังนี้ ปทุมุตตโลจะปุรพายังอาคเนยจะเลวโตทากิเนกาสโพพุทโธหรติเยจะสุมังคโล ปัจจิเมพุทธสีขีจะพายาเปจะเมทังกโลอุตเรสากยมุนี เจวะอิสาเนสรนังกโลปทวียังกุกุสันโตอากาเสจะทีปังกโล เอเตทัสสติสาพุทธาราชธรรมาสปุชิตานาติโลคปยังโสกัง เขมังสัมปาติทายกังทุกขโลคปยังนัต ทิสัพพสัตตุวิทังเสนตุเตสัญญาเนนะสังยะเมนะทะเมนะจะ เตปิมังอนุลักขันตุอาโลคเยนะ สุเขนะจะอนาคตัสสะพุทธัสสะเมตยาสยาสสิโนมหาเทโวมหาเตโช สัพพโสทีภวันตุเม คาถาพระเจ้าสิบทิศนี้ให้สวดต่อจาก คาถาพระอรหันต์แปดทิศ เมื่อเราเดินรอบ ล้อมกลดของเราเราก็สวดสองคาถานี้ต่อกัน โดยคาถาพระพุทธเจ้าสิบทิศนั้นจะใช้ป้องกันภัยในทิศต่างๆ ตลอดจนบนอากาศในพื้นดินล้วนมีเทพประจำ พระคาถานี้พระสงฆ์ที่ออกสัญจรจาริกธุดงค์ใช้สวดกันเพื่อคุ้มภัยอันตราย และกันเสนียดจันไรอันพึงจะบังเกิดมีมาแต่ทิศต่างๆได้ ใช้คู่กันกับพระคาถาอรหันต์แปดทิศ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ทำน้ำมนต์อาบกินเกิดสวัสดิมงคลได้ดีนักแล เมื่อเดินรอบกลด สามรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เข้าไปนั่งในกลดปูผ้านั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้นั่งสมาธิแผ่เมตตาดังนี้ อิมัสสมิงฐาเนสัพเพสัตตาสุขีโหนตุสัพเพสัตตาอเวโลโหนตุสัพเพ สัตตาอาปยาปัชชะโหนตุสัพเพสัตตาอนิคาโหนตุสัพเพสัตตาสุขี อาตานังปริหารันตุสุขีสุขี ให้ สวดภาวนาในสมาธิจำนวนสามครั้ง ลำดับต่อมาให้ภาวนาคาถาอีกว่า อิมาสมิงเสนาสเนสาเพสัตตาสุขิตาโหนตุสาเพสัตตาอเวลาโหนตุสาเพ สัตตาอาปยาปโชโหนตุสาเพสัตตาอนิคาโหนตุสาเพสัตตา สุขีอัตนังปริหารันตุสุขีสุขี ให้ภาวนาด้วยการทำสมาธิจำนวนสามครั้ง เมื่อปักกลดแล้วภาวนาสองบทนี้อำนาจของการแผ่เมตตา จะไปต้องสัตว์ใดเข้าสัตว์นั้นจะมาป้วนเปี้ยนที่ใกล้ๆกลด โดยจะไม่ทำอันตรายใดๆเพราะอำนาจแห่งเมตตาจิตมีเสือช้างเป็นต้น ก็ขอให้ท่านอย่าได้เกรงกลัวต่อสัตว์ทั้งหลายที่จะเข้ามาใกล้เพราะว่าเขามาขอพึ่งบุญบารมีจากเรานั่นเอง ตอนเช้าสำหรับพระภิกษุสงฆ์นั้น จะก่อนที่จะออกบิณฑบาตให้สวดเบิกอรุณ ว่าดังนี้ อรุณยโตหังนชาลิติสินะคะปันโนโสนะอาถะอรุณยชี วิทยนังวาโคชีวิตยนังวาชีวิตยสุขายะวิมาโนภูโตภควาติ เมื่อห่มไตรจีวรให้ว่าดังนี้นุ่งสบงให้ว่า บังสุกุละกาเยหังขัสสะ ห่มจีวรให้ว่ากายติงสังโฆอโปอัฏฐะ หากมีการ พาดสังฆาติให้ว่า ติงสังโฆสังคัสสะ หรือหากเราไม่สวดบทนี้ พระภิกษุสงฆ์อาจจะสวดปฏิสังขายโยใน เรื่องของ จีวรได้ จะขึ้นต้นด้วยคำว่า ปฏิสังขายโยจีวรังปฏิเสวามิ เป็นต้น วัดขณะออกบิณฑบาตและฉันอาหาร เมื่อพระภิกษุสงฆ์เมื่อมีทายกญาติโยมมาใส่บาตรให้ภาวนาในใจว่าสัพเพไมหังบิณฑบาตทานะทายกัสสะอเวลาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตนังปริหะรันตุสุขีสุขี เมื่อมีการตกแต่งอาสนะปูลาดดีแล้วพร้อมทั้งน้ำใช้น้ำให้ว่าคาถานี้ อิมังบิณฑปาตังนานา ลสะโภชนะอาหารัง ก่อนที่จะฉันอาหารให้ว่าดังนี้ ปฏิสังขโย นิโสบินทปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายะนะมะทายะนะมันทนายะ นะวิภูสนายะยาวะเทวะอิมัสสกายัสสทิติยายาปนายะวิหิงสุปรติยา พรัมมจริยานุขหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตลาจะเมภวิสติอนวัสตาจะภาสุวิหารโรชาติ บทคาถานี้จะสามารถที่จะป้องกันอันตราย จากพิษภัยต่างๆ จากคุณไสยต่างๆได้ทั้งพระและ คฤหัสถ์สามารถที่จะนำมาใช้ในการพิจารณาอาหาร เมื่อเราได้รับอาหารจากบุคคลที่เราไม่รู้จักได้ หากอาหารมีมากให้แบ่งปันแก่ญาติโยม โดยขณะที่เราแบ่งปันอาหารให้ภาวนาว่า จังหัน นะคตังเจโลปัจจะทานัง เมื่อเราฉันเสร็จแล้วอาหารเหลือจากบิณฑบาตอาหารเหลือจากในภาชนะของเราเราจะเอาไปให้ทานแก่สัตว์ ให้ภาวนาด้วยคาถานี้ว่า ทานยโนหังกาตินารัง ฉันแล้วทายกญาติโยมจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ตาม ให้เราอนุโมทนาด้วยพระคาถา ด้วยการให้ยะถาสัพพีทุกครั้ง เมื่อจะถอนกลด โดยที่เราจะย้ายไปที่อื่น ให้เราถอนเสากลดเสียก่อนที่เราตอกไว้สาม เสานั้นก็คือคาถาดังนี้ พุทโธคณปันโนพุทธังเคลื่อนโมถอนธัมมังเคลื่อนนะโมขยาย สังโฆเคลื่อนย้ายนัคขปันโนสมุขติสมุขโตสมุขปันโนโหตุ ให้สวดไปจนกว่าที่เราจะถอนเสาขึ้น สวด เหมือนกันทั้งสามเสาในการถอนเสากลดขึ้น การแก้สายกลดนั้นให้เราไปแก้สายที่อยู่ทางทิศเหนือ หรือสายที่หนึ่งให้ว่าคาถาดังนี้ พุทธังเคลื่อนนวโลสมุขโตโหตุ แก้สายที่สองคือสายทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ให้ว่าคาถาว่าธัมมังเคลื่อนนวโลสมุขโตโหตุ แก้สายที่สามทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ให้ว่าคาถาว่า สังฆังเคลื่อนนวโลสมุขโตโหตุ จากนั้นเราก็จะเก็บกลดมัดกลดของเราให้เราท่องคาถาขณะมัดกลดว่าอิมังอังคะพันธนานังอธิฐามิ ท่องไปเรื่อยๆจนกว่าที่เราจะเก็บกลดมัดกลดเสร็จ วัดเมื่อจะออกเดินทางไปที่อื่น ก่อนจะออกเดินทางไปที่อื่นให้ยืนสงบนิ่ง ภาวนาในใจว่า อารักษ์เทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่เหนือต้นไม้ก็ดี ในอากาศก็ดี ยักษ์รากษส ผีเสื้อน้ำ ปีศาจบกทั้งหลายก็ดี สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทุกรูปทุกนาม ซึ่งอยู่ในดินแดนนี้ ออกไปโดยรอบตรงหน้าแห่งบริเวณป่าทั้งมวล ที่ถึงแล้วซึ่งทุกข์จงพ้นจากทุกข์ที่มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกรูปทุกนามเทอญ จากนั้นให้ทำสมาธิแผ่เมตตาว่า สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ยืนแผ่เมตตาจนได้เมตตาจิตสงบดีแล้ว ขณะก้าวขาที่จะเดินออกไปในสถานที่แห่งนั้น ให้เรากล่าวคาถานี้ก่อนที่เราจะก้าวว่า โอกาสังวันทามิพันเต โอกาสังวันทิตวาพันเต มัคเคทิโตอาปุจฉามิ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆ จากนั้นเดินไปสักพักหนึ่งให้เรามาภาวนาคาถานี้ตลอดไปจนกว่าเราจะไปถึงที่หมายของเราว่า อุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาตังอเวลังอสปาตังติถินจรัง นิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโต ทุกขปัตตาจนิทุกขาปยปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญสัมภทัง ให้สวดคาถานี้ไปเรื่อยๆ ก็ขอให้การเดินทางของพระภิกษุสงฆ์สามเณรและญาติโยมทั้งหลายและบุคคลทั่วไปนำคาถานี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ จะสามารถปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจะไม่บังเกิดขึ้นในการไปปฏิบัติธรรมในป่าในเขาเลยท่านจะได้รับการปกป้องดูแลจากเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและอาจจะบรรลุธรรมในที่สุด สาธุ